ปีพศที่คาดว่านะครับที่คาดว่าน่าจะมีราคาในวันข้างหน้านะครับก็คือเหรียญปีพศนี้นะครับของชนิดราคาสิบบาท รัชกาลที่สิบนะครับที่พี่น้องสอบถามเข้ามานะครับว่าเหรียญปีพศไหนที่คาดว่าน่าจะมีราคาในวันข้างหน้านะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าอามิตรรักนักสะสมทุกๆท่านเข้าสู่ช่องแสงทองส่องทางคลิปคลิปนี้นะครับก็มีคำขอจากพี่ๆน้องๆลุงป้าอาหลายๆท่าน อยากจะให้แสงทองส่องทางนำเอาข้อมูลของเหรียญ แต่ละชนิด ของรัชกาลที่สิบนะครับว่ามีความน่าเก็บสะสมหรือว่า น่าจะมีราคาบ้างไหมนะครับหรือว่ามีรุ่นใดปีพศไหนที่ มีราคาและน่าเก็บสะสมนะครับก็วันนี้แสงทองส่องทางก็เลยนำเอาเหรียญชนิดราคาสิบบาทนะครับและพร้อมกับข้อมูลเหรียญของแต่ละรุ่นนะครับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับเอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าอานะครับซึ่งวันนี้ เราจะมาเน้นเรื่อง ราคานะครับราคาการเก็บสะสมต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งเหรียญที่ท่านเห็นอยู่ก็เป็นเหรียญชนิดราคาสิบบาทนะครับด้านหน้าเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่สิบนั่นเองนะครับอ่าและก็ข้อความนั้นข้างในก็จะมีระบุมหาวชิราลงกรณ์ และก็รัชกาลที่สิบนะครับและหลายท่าน ก็มีการเก็บสะสมเหรียญของรัชกาลที่สิบนะครับและหลายท่านก็บอกว่าไม่มีราคาอะไรนะครับ จริงๆแล้วนะครับเหรียญทุกรุ่นทุกปีพศทุกรัชกาลนะครับเขาก็มีราคาที่ถูกต้องที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายของเขาเป็นมาตรฐานนะครับส่วนที่ได้เกินมานั้นก็ขึ้นอยู่กับค่านิยมต่างๆนะครับพี่น้องขึ้นอยู่กับค่านิยมและก็กระแสต่างๆนั่นเองนะครับความต้องการในตลาดนักสะสม มีมากน้อยขนาดไหนนะครับก็เช่นเดียวกันกับพระเครื่องตลาดพระเครื่องต่างๆนะครับความนิยมความต้องการก็เลยทำให้เหรียญหรือว่าพระเครื่องรุ่นใดรุ่นหนึ่ง มีความต้องการมากและก็มีราคาที่สูงเช่นเดียวกับเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับไม่ว่าของรัชกาลที่เท่าไหร่ก็ตามนะครับ เขาก็จะมีราคาในตัวของเขานั่นก็คือราคาที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายและก็ราคาที่เพิ่มขึ้นมาก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของพี่น้องนะครับว่ามีความต้องการในเหรียญแบบใดนะครับเหรียญแบบใดชนิดราคาไหนนั่นเองนะครับจริงๆแล้วราคาก็ขึ้นอยู่กับคนซื้อแล้วก็คนขายเท่านั้นเองนะครับ เหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบเอ็ด นะครับเขาก็จะมีเอกลักษณ์ต่างๆนะครับที่แตกต่างกันระหว่างของแต่ละรัชกาลนะครับรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกที่เจ็ดก็จะเป็นเอกลักษณ์ไปอีกคนละรูปแบบกันนะครับ ท่านใดที่จะ สะสมนะครับคิดจะสะสม อย่าไปเกี่ยงนะครับอย่าไปเกี่ยงว่าเป็นเหรียญ ของรัชกาลที่เท่าไหร่นะครับเป็นเหรียญแบบไหนขอให้มีสภาพที่สมบูรณ์และก็สวยงามนะครับก็สามารถเก็บสะสมได้นะครับนักสะสมจริงๆเขาไม่เกี่ยงว่าเป็น เหรียญ ชนิดไหนนะครับขอให้มีสภาพที่สมบูรณ์และสวยงามเขาก็เก็บสะสมได้กันทั้งหมดนะครับส่วนราคานะครับ ราคาของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับชนิดราคา สิบ บาท ซึ่งด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับด้านหลังเป็น พระปรมาภิไธยวปรภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎเปล่งรัศมีชนิดราคา สิบ บาทนะครับ อ่า ภายในวงขอบก็ระบุประเทศไทยปีพุทธศักราชที่จัดทำและก็ราคาซึ่งระบุเป็นตัวเลขไทยและตัวเลขฮินดูอาราบิกนะครับโดยมีภาษาไทยนะครับคำว่าบาทคั่นระหว่างตัวเลขทั้งสองนั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญชนิดราคา สิบ บาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้น ขนาดก็อยู่ที่ ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับส่วนจำนวนที่ผลิตนั้นผลิตออกมา หนึ่งร้อยสิบแปดล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ อ่านั่นก็คือยอดการผลิตนะครับส่วนราคาการประเมิน ยู เอ็น ซี นะครับก็ถือได้ว่าน้อยกว่าของรัชกาลที่เก้านะครับเหรียญรัชกาลที่สิบอ่าซึ่ง ค่านิยมในตลาดนักสะสมนะครับก็ยังถือได้ว่าน้อยส่วนมีไหมที่ปีพศที่ จะมีราคาในอนาคตนะครับที่พี่น้องหลายๆท่านติดต่อสอบถามเข้ามานะครับก็ยังพอมีนะครับมีอยู่หนึ่งปีพศเดียวจบเหรียญของ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเดี๋ยวจะเอาเหรียญตัวนั้นมาฝากพี่น้องนะครับในคลิปนี้นะครับ และก็เหรียญ อ่าส่วนราคา ยู เอ็น ซี นะครับเขาประเมินเอาไว้อยู่เพียงแค่สิบสองบาทนะครับเกินหน้าเหรียญเพียงแค่สองบาทเท่านั้นเองนะครับนั่นคืออ่าการประเมิน ยู เอ็น ซี นะครับและห้าบาทนะครับที่พี่น้องสอบถามเข้ามาอีกนะครับไหนๆก็ปีหกหนึ่งแล้วนะครับปีหกหนึ่งก็จะนำเอาชนิดราคาของปีหกหนึ่งแต่ละรุ่นนะครับอ่าเอาข้อมูลมาฝากพี่น้องแล้วกันนะครับ เหรียญห้าบาทนะครับผลิตออกมาหนึ่งร้อยห้าสิบสองล้าน ห้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญนะครับ ยู เอ็น ซี เพียงแค่ หก บาทนะครับ ส่วนเหรียญชนิดราคา สอง บาทอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ยอดการผลิตนั้น หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านแปดแสนสี่หมื่น เหรียญนะครับ ยู เอ็น ซี สี่ บาท เหรียญชนิดราคา หนึ่ง บาทนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ยอดการผลิต สี่ร้อยแปดสิบเก้าล้านหกแสนเหรียญนะครับ ยู เอ็น ซี เพียงแค่ สอง บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเหรียญ ห้าสิบ สตางค์นะครับ ห้าสิบ สตางค์ซึ่งเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ไส้เหล็กชุบทองแดงนั่นเองนะครับ ยอดการผลิต แปดสิบ ล้านเหรียญนะครับ ยู เอ็น ซี หนึ่ง บาทนะครับ และก็เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ทองแดงนะครับไส้เหล็กชุบทองแดงนั่นเองนะครับ โลหะไส้เหล็กนะครับ ผลิตออกมา สี่สิบล้าน หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบห้า เหรียญนะครับ ยู เอ็น ซี เขาประเมินเพียงแค่ หนึ่ง บาทเท่านั้นเองนะครับ และก็เหรียญ สิบ สตังค์นะครับ เหรียญ สิบ สตังค์ซึ่งเป็นเหรียญอลูมิเนียมนะครับ เหรียญอลูมิเนียม ยอดการผลิตนะครับ ผลิตออกมาเพียงแค่ หนึ่งแสนเหรียญนะครับ ผลิตออกมาเพียงแค่ หนึ่งแสนเหรียญนะครับ ซึ่งมีการประเมินเอาไว้ชุด สาม เหรียญนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะครับ ชุด สาม เหรียญนะครับ สิบ สตางค์นะครับ ซึ่งเป็น อ่า สีเงินนั่นเองนะครับ อลูมิเนียมสีเงินนะครับ ชุด สาม เหรียญ สี่ร้อย บาทนะครับ แล้วก็ ห้า สตางค์นั้นเหมือนกันนะครับ ยอดการผลิต หนึ่งแสน เหรียญนะครับ สามเหรียญ สี่ร้อย นะครับ ที่เขาประเมินเอาไว้ และก็เหรียญ หนึ่ง สตางค์นะครับ ส่วนเหรียญพวกนี้นะครับ อ่า ก็จะเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นมานะครับ ผลิตขึ้นมาเพื่อใช้จ่ายในระบบนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ค่อยเห็นเอาออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนนะครับ อ่า เหรียญที่เป็นเหรียญ สิบ สตางค์ ห้า สตางค์ หนึ่ง สตางค์นะครับ เป็นเหรียญที่เขาผลิตขึ้นมาเพื่อใช้จ่ายในระบบนั่นเองนะครับ อ่า มีไว้ในระบบนั่นเองนะครับ อ่า นั่นก็คือเหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่เหรียญชนิดราคา สิบ บาท ที่พี่น้องสอบถามเข้ามานะครับ เดี๋ยวเหรียญต่อๆไปนั้น เดี๋ยวแสงทองส่องทางจะนำเอาข้อมูลต่างๆนะครับ เอามาบอกเล่าให้กับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาได้รับข้อมูลกันนะครับ และก็เหรียญปีพศที่คาดว่านะครับ ที่คาดว่าน่าจะมีราคาในวันข้างหน้านะครับ ก็คือเหรียญปีพศนี้นะครับ ของชนิดราคา สิบ บาท รัชกาลที่ สิบ นะครับ ที่พี่น้องสอบถามเข้ามานะครับ ว่าเหรียญปีพศไหนที่คาดว่าน่าจะมีราคาในวันข้างหน้าครับ ซึ่งนักสะสมหลายๆท่านก็มีการเก็บสะสมนะครับ ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ในสภาพที่สมบูรณ์และก็มีความสวยงามอยู่นั่นเอง นั่นเองนะครับ นั่นก็คือเหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ พี่น้อง เหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งในขณะนี้นะครับ ซึ่งณตอนนี้นั้นเขาประเมิน ยู เอ็น ซี นะครับ ก็ยังไม่ถือว่าสูงนะครับ แต่ กระแสการ สะสมนะครับค่านิยมต่างๆนั้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามถือได้ว่าเป็นเหรียญที่กำลังเป็นที่นิยมของรัชกาลที่สิบนะครับถึงแม้ว่าราคาของเขาจะไม่สูงนะครับส่วนที่ถามบอกว่ามีราคาสูงนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เหรียญที่มีราคาสูงนั้นเป็นอย่างไร คำถามนี้ก็ยังคงหนีไม่พ้นเหรียญ เอ็ม ที โอ นะครับพี่น้อง คำถามนี้คำตอบนั้นก็คงหนีไม่พ้นเหรียญ เอ็ม ที โอ นั่นก็คือเหรียญที่มีพระบรมรูปทั้งสองด้านหรือว่าด้าน พระมหาพิชัยมงกุฎทั้งสองด้านนะครับ หรือว่าเหรียญเป็นเนื้อเดียวนะครับชนิดราคาสิบบาทเนื้อเดียวซึ่งจะเป็นเนื้อเงินนั่นเองนะครับ แต่ก็ หาได้ยากมากๆนะครับเหรียญ เอ็ม ที โอ ของรัชกาลที่สิบนะครับหาได้ยากมากๆซึ่ง แต่ก็ยังมีกระแส มีความต้องการในตลาดนักสะสมนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับถ้าเป็นเหรียญที่มันแปลกๆนะครับแปลกหูแปลกตาสีผิดหูผิดตานะครับอ่าก็ฝากติดต่อสอบถามกันให้ชัดเจนนะครับอย่าเพิ่งด่วน ทิ้งหรือว่าด่วนใช้ด่วนสรุปกันนะครับเหรียญพวกนั้นอาจจะเป็นหนึ่งในความต้องการของนักสะสม ก็เป็นได้นะครับนี่ก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับซึ่งถือได้ว่ามีความต้องการในตลาดนักสะสมนะครับ ในช่วงนี้อาจจะยัง น้อย นะครับแต่ก็กระแสค่านิยมในการเก็บสะสม มีสูงมากกว่าปี การผลิตที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นปีหกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่นะครับอ่าแต่ปีหกสามนี้ก็ถือได้ว่ามีค่านิยมในการเก็บสะสมค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะครับก็เลยนำเอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับให้เป็นตัวเลือก ในการเก็บสะสมเหรียญของในหลวงรัชกาลที่สิบนั่นเองนะครับเอาละนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาได้บ้างนะครับสำหรับเหรียญที่มีคำถามเข้ามาเยอะนะครับว่าแบบใดปีพศไหนน่าเก็บสะสมของรัชกาลที่สิบนะครับละสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ